G6PD Screening Test เพียงแค่ 4 นาทีก็รอรับผลได้เลย ที่ Absolute Health Clinic กายคตาคลินิก และ Akisis Life Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตรวจ G6PD กัน การตรวจ G6PD คือการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาภาวะขาดเอนไซม์ G6PD ที่เป็นเอนไซม์สำคัญ สนับสนุนการทำงานของเม็ดเลือดแดง โดยจะตรวจก่อนทำหัตถการที่คลินิก ถ้าหากมีภาวะขาดเอนไซม์ G6PD ก็จะมีความเสี่ยงโรคโลหิตจางจากเม็ดเลือดแดงแตกง่าย เมื่อรับยาบางชนิด อ่อนเพลีย ไม่มีแรงได้ง่าย ๆ เลยนะคะ การตรวจมีขั้นตอนง่าย ๆ เริ่มจากพี่พยาบาลคนสวยจะทำความสะอาดที่นิ้วมือของเราค่ะ แล้วเจาะเลือดที่ปลายนิ้วมือของเรา เป็นการเจาะเลือดแบบไม่เจ็บเลยนะคะนำเลือดเข้าเครื่องตรวจวัดเพียงแค่ 4 นาทีค่ะ และได้รับผลทันทีเลยค่ะ